สวัสดีครับ พวกเราสมาชิกกลุ่มที่ สิบ จะมานำเสนอโครงงานเรื่องไฟจราจรแบบกด สมาชิกในในกลุ่มมีดังนี้ครับ หนึ่ง นายติณภพ กระแสโสม เลขที่ สาม ครับ สอง นายพิภู แฝงเพชร เลขที่ สี่ สาม นายรชานนท์ พรรณา เลขที่ ห้า สี่ นายสุวรรณภูมิ สังขาว เลขที่ หก ห้า นายปุญญวัฒน์ ตามบุญ เลขที่ สิบ
จากสถานการณ์ สถานการณ์ที่บ้านหนองแคนมีถนนเส้นหนึ่งตัดผ่าน และมีการสัญจรของรถเป็นจำนวนมาก และไม่มีการควบคุมไฟจราจรทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เราจึงทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาครับ
หลักการทำงานมีดังนี้ครับ เมื่อเรากดปุ่มสวิตช์ไฟ บอร์ดจะทำงานตามสคริปต์ที่เราเขียนไว้ แล้วสวิตช์จะมีค่าเป็นหนึ่งเมื่อสวิตช์มีค่าเป็นหนึ่งไฟจะติดเป็นเวลาสิบวินาทีเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่ามีคนกำลังจะข้ามถนน และอีกห้าวินาทีไฟจะกระพริบเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าไฟจะหยุดทำงานครับผม วิธีการใช้งานมีดังนี้นะครับ หนึ่งคือเราต้องเสียบสายเข้ากับตัวอุปกรณ์ แล้วก็เสียบเข้ากับแหล่งพลังงาน หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มนี้เป็นเวลาหนึ่งวิครั้งไว้หนึ่งวินาทีเพื่อให้ไฟทำงานครับ
ในระหว่างการทำงานย่อมมีอุปสรรคเสมอนะครับ ปัญหาที่เราพบเจอขณะทำงานนี้คือ หนึ่ง เรายังศึกษาความรู้ได้ไม่เพียงพอนะครับ เรื่องบางเรื่องเราก็ยังไม่รู้เช่น ตัวต้านทาน เราไม่รู้ว่าการทำงานมันเป็นแบบไหน ชนิด pull up และ pull down แต่เราก็ผ่านมาด้วยการปรึกษาผู้ปกครองและค้นคว้าอินเทอร์เน็ตครับ สอง เราไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครครับ เราไม่รู้ว่าครูท่านไหนมีความรู้ในด้านนี้บ้างครับ ข้อสาม งบประมาณที่จำกัด งบประมาณที่จำกัดคือ สิ่งที่เราจินตนาการไว้นั้นมันเกินเพดานที่เราตั้งไว้คือสามร้อยบาทครับ
ความรู้สึกของผมนะครับ ที่ได้ทำงานนี้กับเพื่อนๆ ผมคิดว่าความภาคภูมิใจของงานนี้ไม่ใช่อยู่ที่ตัวผลงานครับ แต่อยู่ที่ความสามัคคีของเพื่อนๆ ถ้าไม่มีทุกคน ผมคิดว่างานชิ้นนี้อาจจะเสร็จช้ากว่านี้ หรืออาจจะไม่เสร็จเลยก็ได้ครับ กลุ่มที่สิบขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ